ข่าวดังข้ามปี ข่าวดังข้ามปีคงจะไม่มีใครปฏิเสธข่าวลุงพลนะคะ ด่วนตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มลุงพล เจตนาฆ่าคดีน้องชมพู่หลังพบหลักฐานใหม่ อันนี้เป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ตามข่าวบอกว่าตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาลุงพลเพิ่ม ฐานเจตนาฆ่าน้องชมพู่ ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายออกจากบ้านพักที่บ้านกกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม หนึ่งปีมาแล้วนะคะ ก่อนจะพบว่าเสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งต่อมานายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี ถูกตั้ง สาม ข้อหานะคะ ความคืบหน้าล่าสุดที่ตามเสาะเบาะแสกันมาเป็นปีได้ความคืบหน้าว่า พนักงานสอบสวนเตรียมตัวเรียกนายชัยพลหรือว่าลุงพลเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม เพราะว่าพบหลักฐานบางอย่างในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เพิ่ม ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีการแจ้งสามข้อหาไปแล้วนะคะ คือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กพ้นไปเสียจากตน เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพ อันนี้ก็เป็นหลักฐานล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งนะคะ แล้วก็ความคืบหน้าของคดีจะได้นำเสนอกันต่อไป จริงๆแล้วข่าวนี้ที่ใครติดต่อ หรือว่าติดตามกันมาเป็นปีเนี่ย น่าจะรู้สึกเบื่อแล้ว แต่ว่าใครอีกหลายคนก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ผู้ต้องหา แล้วก็จับได้เนี่ยเป็นตัวจริง หรือคดีจะออกมาเป็นยังไง เราก็ยังติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วจะเสนอการคืบหน้าของข่าวนี้ต่อไปค่ะ นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มาด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ